สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกองทัพมะขามนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ่า วันนี้ได้มะขามมาแล้วนะคะ จากสวนที่เป็นออเดอร์ที่คุณผู้ชมหลายท่านสั่งมานะคะ พี่น้อยจัดให้เนาะ อันนี้มารวมกันเราจะเอาให้ดู เผื่อว่าจะมีออเดอร์สั่งเพิ่มได้นะคะ สำหรับอันนี้จะเป็นพันธุ์สีชมพูนะคะ อยู่ในแพ็คถุงประมาณ หกร้อยกรัมนะคะ ก็เกินครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าถ้าครึ่งเนี่ยจะเป็นห้าร้อยกรัมเนาะ ก็จะแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย หนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งแพ็คนี่ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ จะต่างกัน แต่พี่น้อยจะเทียบให้ดูเนาะ ค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มาเป็นกองทัพเลยค่ะวันนี้นะ ท่านที่สั่งนะคะ เตรียมรอรับกันได้เลย นี่ค่ะ จะเป็นสีชมพูนะคะ มาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ทำให้ดูนะคะ อ่า มาถึงประกายทองแหละ คราวที่แล้วบอกถามว่าประกายทองต่างจากสีชมพูยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ประกายทองนะคะ นี่ ก็เป็นพันธุ์ที่เป็นชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบูรณ์นะที่เป็นที่รู้จักกันก็คือพันธุ์ประกายทองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ารสชาติจะต่างกันนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ฝักนี่จะเป็นแบบนี้ อ่า ถ้าเราหยิบมาเทียบกันนะคะ คุณผู้ชมนี่ ให้เห็นความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวพี่น้อยจะตั้งให้ดู อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เอากันชัดๆ บึ๊บ จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝักสีชมพูเนี่ย จะเป็นทรงที่มือมือทางด้านขวาจับจะเป็นสีชมพูนะคะ ตามนี้เลย อันนี้จะเป็นสีทองค่ะ รสชาติจะอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ สำหรับพันธุ์ประกายทองเนาะ ท่านใดที่สนใจสั่งเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ กับพี่น้องน้อยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า นะคะ คุณผู้ชม จำหน่ายช่วงนี้นะคะ มะขามมะขามทานอร่อยมากนะคะ แพ็คละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็พรีเซนต์นะคะ นำเสนอในเรื่องของมะขามหวานนะคะ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ